เวลาพูดถึงคำว่าทองคำผมเชื่อว่าเกือบทุกคนจะรู้สึกเหมือนกัน เราจะนึกถึงความมั่นคง ความปลอดภัย ความมีฐานะ มันคือของที่คนรุ่นก่อนให้ความสำคัญมาตลอด ตั้งแต่คุณยายที่เก็บทองไว้ในตลับ ตั้งแต่แม่ที่ซื้อทองให้ลูกแรกเกิด หรือแม้แต่เราที่เวลาได้เงินก้อนมาก็อยากเอาไปซื้อทองไว้ก่อน เพราะเรารู้สึกว่า ทองไม่มีวันหมดค่า แต่เคยคิดไหมครับว่า ถ้ามันไม่มีวันหมดค่า แล้วทำไมมันถึงไม่ทำให้เรารวยขึ้นเลย ทองไม่หายไปจริง แต่ค่าของมันก็ไม่ได้โตขึ้นจริงเหมือนกัน มันนิ่ง เหมือนคุณเอาเงินไปวางไว้เฉยๆ ในโลกที่ทุกอย่างวิ่งเร็วขึ้นทุกวัน ลองถามตัวเองดูสิครับว่า คุณซื้อทองเพราะอะไร เพราะกลัวหรือเพราะหวัง ส่วนใหญ่ไม่ตอบตรงๆหรอก แต่ในใจลึกๆ เรารู้ว่าเราซื้อทองเพราะการกลัว กลัวเงินเฟ้อ กลัวเศรษฐกิจพัง กลัวธนาคารล้ม เราซื้อทองเพราะมันจับต้องได้ มันให้ความรู้สึกมั่นคง แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ คนที่ซื้อทองด้วยความกลัว มักจะอยู่ที่เดิมเสมอ เพราะทองไม่ได้ตอบแทนคนที่กล้า มันตอบแทนคนที่ระวัง แล้วความระวังมันไม่เคยทำให้ใครรวย มันแค่กันไม่ให้จน ถ้าคุณลองเปิดกราฟทองย้อนหลัง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี คุณจะเห็นว่ามันไม่ได้ขึ้นต่อเนื่องเลย มันขึ้นขึ้นลงลงเหมือนคลื่น แต่คนเราชอบมองแค่ตอนที่มันขึ้น แล้วบอกว่าเห็นไหม ทองขึ้นทุกปี ในความจริง มันขึ้นเพราะค่าเงินลงทุกปี ทองไม่ได้เพิ่มมูลค่า แต่เงินบาทของเราต่างหากที่เสียมูลค่า ทองเลยดูเหมือนขึ้น ทั้งที่มันยืนอยู่ที่เดิม นี่คือภาพลวงตาที่ระบบการเงินสร้างให้เราเห็น เพื่อให้เรารู้สึกว่าเรากำลังปลอดภัย ทั้งที่เราแค่นิ่งอยู่กับที่ ปี สองพัน ทองบาทละประมาณ ห้าพัน บาท วันนี้ทองบาทละ สามหมื่นห้าพัน บาท ดูเหมือนขึ้น เจ็ด เท่าใช่ไหมครับ แต่ในระยะเวลาเดียวกัน บ้านหลังเดิมจากล้านกว่า กลายเป็น ห้า ล้าน ค่าแรงขั้นต่ำจากวันละ หนึ่งร้อยหกสิบ เป็น สามร้อยเจ็ดสิบ ค่าอาหารจากจานละ ยี่สิบห้า บาท เป็น หกสิบ บาท ทุกอย่างขึ้นหมด แล้วทองจะขึ้นได้ยังไง ถ้ามันไม่ใช่เพราะโลกมันแพงขึ้น ทองไม่ได้โต โลกต่างหากที่เฟ้อ ทองเลยดูเหมือนวิ่งขึ้น ทั้งที่มันยืนอยู่ที่เดิม คุณไม่รวยขึ้นจากทอง คุณแค่ยังไม่จนเท่าคนที่ถือเงินสด ทองคำไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้น เพราะมันไม่ได้สร้างมูลค่าใหม่ มันไม่ทำงาน ไม่สร้างสินค้า ไม่หมุนในระบบ ทองเป็นแค่โลหะที่สวยและหายาก แต่มูลค่ามันไม่ได้มาจากคุณสมบัติของมัน แต่มาจากความเชื่อร่วมกันของคนทั้งโลก คนเชื่อว่ามันมีค่า มันก็มีค่า แต่ลองคิดดีๆสิครับ ความเชื่อแบบนี้มันก็เหมือนธนบัตรเลย ต่างกันตรงที่ธนบัตรพิมพ์ได้ แต่ทองขุดได้ แปลว่า ทองก็ยังมี supply ใหม่ทุกปี ดังนั้นการถือทองไม่ได้ต่างอะไรกับการถือระบบเดิม คุณไม่ได้ออกจากระบบ คุณแค่เลือกอีกฝั่งของระบบที่ช้ากว่าเท่านั้น สิ่งที่ทองทำได้ดีคือ การรักษาความมั่งคั่ง แต่สิ่งที่ทองทำไม่ได้คือ การสร้างความมั่งคั่ง สองคำนี้ต่างกันมากนะครับ ทองเหมาะกับคนที่มีอยู่แล้วแล้วกลัวจะเสีย แต่ไม่เหมาะกับคนที่ยังไม่มีแล้วอยากจะโต เพราะทองไม่มีพลังทบต้น ไม่มีรายได้สะสม ไม่มีปันผล คุณถือทอง สิบ บาท อีก สิบ ปีก็ยังมี สิบ บาท แต่ถ้าคุณถือหุ้นดีๆ สิบ ปี มันอาจจะกลายเป็นร้อย เพราะมันสร้างมูลค่าเพิ่มจากการเติบโตของธุรกิจ ทองเหมือนคนแก่ที่สุขุมและปลอดภัย แต่โลกใบนี้ขับเคลื่อนด้วยคนหนุ่มที่กล้าเสี่ยง ถ้าคุณอยากปกป้องความมั่งคั่ง คุณอยู่กับทองได้ แต่ถ้าคุณอยากสร้างเส้นทางใหม่ๆ คุณต้องออกจากทอง เพราะทองคือการหยุด และคนที่หยุดในโลกที่วิ่งจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ผมเคยเจอหลายคนที่พูดว่า ผมเก็บทองไว้ให้ลูกในอนาคต ผมเข้าใจนะ มันคือเจตนาดีที่สุด แต่ในใจผมก็คิดว่า ลูกจะใช้ทองยังไงในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า โลกมันเปลี่ยนเร็วมาก วันนี้เราซื้อของออนไลน์ได้ในไม่กี่วินาที อีกหน่อยเราอาจจ่ายด้วยสกุลเงินดิจิทัลทั้งหมด ทองยังอยู่ แต่ระบบการใช้ทองจะค่อยๆหายไป มันจะกลายเป็นของที่มีค่าในใจมากกว่ามีค่าทางเศรษฐกิจ ลองถามตัวเองดูครับว่า คุณอยากถือสิ่งที่มั่นคง หรือสิ่งที่เติบโต เพราะสองอย่างนี้มันอยู่คนละฝั่งของโลกการเงิน ทองมั่นคง แต่ไม่โต หุ้นโต แต่ไม่มั่นคง คำถามคือ คุณอยากเป็นคนแบบไหน คนที่อยู่รอดทุกวิกฤต หรือคนที่รอดแล้วก้าวหน้าไปด้วย หลายคนเข้าใจผิดว่า ทองคือการลงทุน แต่จริงๆ แล้ว ทองไม่ใช่การลงทุนเลย ทองคือการเก็บรักษา เพราะการลงทุนคือการใส่เงินในสิ่งที่สร้างมูลค่าเพิ่ม แต่ทองไม่สร้างอะไรเลย คุณแค่เก็บไว้ แล้วหวังว่าโลกจะพังช้ากว่าที่คุณถือมัน สิบเอ็ด บางคนเถียงว่า แต่ทองขึ้นเรื่อยๆ นะ ใช่ครับ มันขึ้น เพราะรัฐบาลพิมพ์เงินไม่หยุด แต่ถามกลับว่า ถ้าเขาหยุดพิมพ์ล่ะ ถ้าเศรษฐกิจฟื้นกลับมา ราคาทองก็จะนิ่งเหมือนเดิม ทองไม่ได้พุ่งเพราะมันเจ๋งขึ้น ทองพุ่ง เพราะโลกแย่ลง ทองรุ่งในวันที่ทุกอย่างร่วง สิบสอง และถ้าคุณสังเกตดีๆ คนที่พูดว่าทองคือการลงทุนที่ปลอดภัย ส่วนใหญ่คือคนที่ไม่อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ เพราะทองมันเข้าใจง่าย ซื้อแล้วเก็บ จบ ไม่ต้องศึกษา ไม่ต้องวิเคราะห์ ไม่ต้องตามข่าว แต่ความง่ายนี้เองที่ทำให้คุณไม่ไปไหน ทองเลยกลายเป็นที่หลบภัยของความไม่อยากคิด สิบสาม ถ้าคุณเอาเงินทั้งหมดไปลงในทอง คุณกำลังบอกโลกว่า ผมไม่อยากให้เงินผมโตแล้ว คุณเลือกจะหยุดมัน ในขณะที่คนอื่นเลือกให้เงินทำงาน มันไม่ผิดนะครับ แต่คุณต้องรู้ตัวว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณถือทองเพราะกลัว หรือเพราะเข้าใจ เพราะสองอย่างนี้ให้ผลลัพธ์ต่างกันมหาศาล สิบสี่ ทองคือของจริงครับ มันอยู่ตรงหน้า มันสวย มันมีน้ำหนัก แต่สิ่งที่ทำให้คุณมั่งคั่ง ไม่ใช่ของจริงที่จับได้ มันคือของที่มองไม่เห็น ความรู้ ความเข้าใจ การลงมือ ทองคือโลหะที่คนให้ค่า แต่คุณคือคนเดียวที่สามารถสร้างค่าให้ตัวเองได้ ถ้าคุณเอาเวลาไปศึกษาสินทรัพย์ที่สร้างผลตอบแทน คุณจะรู้เลยว่า การถือทองคือการหนีโอกาสแบบเงียบๆ สิบห้า ทองไม่เคยโกหกใคร แต่เราต่างหากที่โกหกตัวเองว่าทองจะทำให้เรารวย ทองทำหน้าที่ของมันได้ดีมาก ปกป้อง แต่มันไม่เคยสัญญากับใครว่า จะพาไปสู่ความมั่งคั่ง คนที่รวยจากทองจริง ๆ คือคนที่เข้าใจบทบาทของทอง ไม่ใช่คนที่คาดหวังผิดกับทอง เพราะสุดท้าย ความมั่งคั่งไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณถือ แต่มาจากสิ่งที่คุณเข้าใจ
สิบหก รู้ไหมครับ ผมเคยเจอหลายคนมากที่พูดกับผมด้วยความมั่นใจว่า ทองนี่แหละของจริงที่สุดในโลก ลงทุนยังไงก็ไม่ขาดทุน ผมฟังแล้วยิ้มเลยครับ เพราะเขาพูดถูกครึ่งหนึ่ง แต่พลาดอีกครึ่งหนึ่ง ทองมันไม่ขาดทุนก็จริง ถ้าคุณวัดเป็นตัวเลข แต่ลองวัดเป็นพลังซื้อดูสิครับ ทองบาทละ สามหมื่นห้าพัน วันนี้ ซื้อของได้พอๆกับทองบาทละ ห้าพัน เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน นั่นหมายความว่า ทองไม่ได้ทำให้คุณได้ของมากขึ้นเลย มันแค่ทำให้คุณได้เท่าเดิม และถ้าเราอยู่ในโลกที่ของทุกอย่างแพงขึ้นตลอดเวลา เท่าเดิม แปลว่าถอยหลังครับ สิบเจ็ด เวลาคนพูดว่า ทองคือของแท้ ผมเห็นด้วยนะ แต่มันคือของแท้ที่หยุดนิ่ง ทองไม่เคยโตตามเทคโนโลยี ไม่เคยพัฒนา ไม่เคยแตกแขนง มันเป็นสินทรัพย์ที่ตั้งอยู่บนแนวคิดเก่า คือของจริงต้องจับต้องได้ แต่โลกวันนี้ ความมั่งคั่งส่วนใหญ่มันจับต้องไม่ได้แล้วครับ มันอยู่ในข้อมูล อยู่ในระบบ อยู่ในความเข้าใจ อยู่ในนวัตกรรม อยู่ในคนที่กล้าสร้างสิ่งใหม่ คนที่รวยในยุคนี้ไม่ได้ถือของหนักในมือ แต่ถือความรู้ในหัว แล้วเปลี่ยนมันเป็นเงิน สิบแปด ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองนะครับ ตอนที่คุณซื้อทอง คุณรู้สึกยังไงในใจ คุณรู้สึกปลอดภัยหรือว่ารู้สึกมั่นใจ เพราะสองคำนี้ไม่เหมือนกันเลย ถ้าคุณซื้อทองเพราะรู้สึกปลอดภัย คุณกำลังปกป้องตัวเองจากอดีต แต่ถ้าคุณลงทุนเพราะมั่นใจในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังสร้างอนาคต ทองคืออดีต ส่วนการลงทุนคืออนาคต และไม่มีใครสร้างอนาคตได้จากสิ่งที่มาจากอดีตหรอกครับ สิบเก้า ผมไม่ได้บอกว่าทองไร้ค่า แต่คุณต้องรู้ว่ามันมีค่ากับใคร และในสถานการณ์แบบไหน ทองมีค่าเพราะคนกลัว และยิ่งโลกกลัวมาก ทองก็ยิ่งดูแพง ทองไม่ได้ขึ้นเพราะเศรษฐกิจดี แต่ขึ้นเพราะความเชื่อมั่นของระบบมันแย่ เพราะฉะนั้น เวลาทองขึ้นแรงๆมากๆ อย่าเพิ่งรีบดีใจ จงถามตัวเองก่อนว่า โลกมันกำลังกลัวอะไรอยู่ ยี่สิบ ทองคือกระจกสะท้อนความกลัวของโลก ถ้าโลกสงบ ทองจะนิ่ง ถ้าโลกกลัว ทองจะขึ้น แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะรวยจากมัน คุณแค่ถืออยู่ในจุดที่ปลอดภัยกว่าคนอื่น แต่ถ้าคุณอยากรวยจริง คุณต้องอยู่ในจุดที่โลกกลัว แต่คุณเข้าใจ คนที่เข้าใจระบบ จะรวยจากช่วงที่คนอื่นกลัว ไม่ใช่รวยจากการหนีความกลัว
ยี่สิบเอ็ด ผมเคยได้ยินคนพูดว่า ถือทองไว้ยังไงก็สบายใจ แต่คุณรู้ไหมครับ ว่าความสบายใจในโลกการเงิน บางทีมันแพงกว่าความเสี่ยงที่คุณกล้าเจอ ทองให้ความสบายใจ เพราะมันไม่ขยับ แต่สิ่งที่นิ่งที่สุด ก็มักเป็นสิ่งที่ให้ผลตอบแทนน้อยที่สุดเสมอ เหมือนชีวิตนั่นแหละครับ คนที่ไม่ออกจาก comfort zone ก็จะไม่มีวันรู้ว่าข้างนอก มีอะไรที่ใหญ่กว่าทองในตู้เซฟของเราเยอะเลย ยี่สิบสอง บางคนอาจพูดว่า แต่ทองคือของจริงนะ ของไม่อยู่จริง ใช่ครับ ทองจับได้ แต่มันไม่เติบโต ในขณะที่สิ่งที่จับไม่ได้อย่างไอเดีย ความรู้ หรือเทคโนโลยี กลับกลายเป็นสิ่งที่สร้างเงินมหาศาลในยุคนี้ ความมั่งคั่งของโลก มันย้ายจากสิ่งที่จับได้ ไปอยู่ในสิ่งที่เข้าใจได้ คุณสังเกตไหมว่าวันนี้ คนถือทองอาจไม่รวยขึ้น แต่คนถือความรู้เรื่องระบบใหม่ๆ อย่างบิตคอยน์หรือการลงทุนดิจิทัลกลับโตแบบก้าวกระโดด ยี่สิบสาม ทองคือระบบเดิมที่ทำให้คนรู้สึกมั่นใจในโลกที่ไม่แน่นอน แต่บิตคอยน์คือระบบใหม่ที่สร้างความแน่นอนในโลกที่หลอกลวง ทองต้องอาศัยคนกลาง ต้องมีธนาคาร ต้องมีตลาด ต้องมีราคากลาง แต่บิตคอยน์ไม่ต้องการใครมารับรอง มันยืนยันตัวเองด้วยคณิตศาสตร์ และสิ่งที่คนเริ่มเข้าใจคือ ทองเก็บอดีต แต่บิตคอยน์เก็บอนาคต เพราะมันไม่ต้องรอใครมากำหนดว่ามันมีค่า มันมีค่า เพราะไม่มีใครปลอมได้ ยี่สิบสี่ ลองมองภาพใหญ่นะครับ ทองมีอยู่ในโลกประมาณ สองแสน ตัน และเรายังขุดมันเพิ่มได้ทุกปี แต่บิตคอยน์มีแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ และจะไม่มีเพิ่มอีกเลย นี่คือจุดที่ระบบเก่าเริ่มสั่นไหว ทองถูกขุดด้วยแรงงาน แต่บิตคอยน์ถูกสร้างด้วยพลังของเทคโนโลยี ทองถูกควบคุมด้วยตลาด แต่บิตคอยน์ถูกควบคุมด้วยกฎของธรรมชาติทางดิจิทัล ทองอยู่ในมือคนรวย แต่บิตคอยน์อยู่ในมือคนที่เข้าใจ ยี่สิบห้า แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหน ผมอยากให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งว่า ทองจะมีค่า ถ้าคุณรู้ว่าทำไมถึงถือมัน อย่าถือเพราะคนอื่นถือ อย่าซื้อเพราะเห็นราคาขึ้น เพราะถ้าคุณถือทองเพราะกลัว คุณจะขายมันด้วยความกลัวเหมือนกัน แต่ถ้าคุณถือทองเพราะเข้าใจ คุณจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรอยู่ และเมื่อไหร่ควรออก และนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้คุณเหนือกว่าคนส่วนใหญ่ ยี่สิบหก ลองมองกลับไปในประวัติศาสตร์ ทุกครั้งที่โลกเปลี่ยนยุค สิ่งที่คนเคยคิดว่ามั่นคงที่สุด มักจะถูกแทนที่ด้วยสิ่งใหม่เสมอ ยุคหนึ่ง คนคิดว่าทองคือทุกอย่าง แต่เมื่อธนาคารเกิดขึ้น คนก็เริ่มเชื่อในกระดาษ วันนี้โลกเริ่มเชื่อในข้อมูล เพราะข้อมูลย้ายไวกว่าเงิน และเงินดิจิตอลมันไม่ได้แค่ย้ายไว แต่มันโปร่งใสกว่า มันไม่ต้องการให้เราวิ่งไปหาทอง แต่มันทำให้เราเข้าใจค่าเงินมากขึ้น ยี่สิบเจ็ด ทองไม่ใช่ศัตรูของความมั่งคั่ง แต่มันคือกระจกสะท้อนความเชื่อเก่า เรายังติดอยู่กับคำว่ามั่นคง ทั้งที่โลกมันไม่มั่นคงมานานแล้ว ทุกอย่างเปลี่ยนเร็วขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐกิจเปลี่ยนเร็วกว่า สิบ ปีก่อน เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วกว่าความคิดของคน และคนที่ยังยึดทองแน่น ๆ ว่า เป็นคำตอบเดียวของการลงทุน จะเป็นคนที่ตื่นช้าที่สุดในยุคใหม่ ยี่สิบแปด สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้คือ ทองมันดีครับ ถ้าคุณใช้มันถูกวิธี แต่ถ้าคุณหวังว่ามันจะทำให้คุณรวย คุณกำลังใช้ค้อนตอกตะปู ไปหวังสร้างตึกทั้งหลัง ทองมีหน้าที่ของมันคือเก็บมูลค่า แต่มันไม่ใช่เครื่องยนต์ ถ้าคุณอยากให้เงินโต คุณต้องหาสิ่งที่สร้างมูลค่าได้เอง ธุรกิจ หุ้น ความรู้ หรือแม้แต่ตัวคุณเอง สิ่งพวกนี้ทั้งหากคือทองคำในยุคใหม่ ยี่สิบเก้า ในวันที่โลกกำลังเปลี่ยน สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าคุณถืออะไร แต่คือคุณเข้าใจสิ่งที่ถือแค่ไหน ไม่ว่ามันจะเป็นทอง หุ้น หรือบิตคอยน์ทุกอย่างล้วนมีคุณค่า ถ้าคุณเข้าใจเหตุผลของมัน แต่ถ้าคุณแค่ทำตามคนอื่น คุณจะกลายเป็นผู้โดยสารในเกมการเงิน ที่นั่งอยู่บนรถ แต่ไม่ได้เป็นคนขับ สามสิบ สุดท้ายนี้ ผมอยากให้คุณจำไว้คำเดียวครับ ทองคำไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้น สิ่งที่ทำให้คุณรวยขึ้นคือ ความเข้าใจในค่าของทองตั้งหาก ทองไม่ได้มีไว้ให้คุณรวย มันมีไว้ให้คุณรู้ว่า อะไรที่ไม่ควรเสียค่าไปกับความกลัว เพราะคนที่เข้าใจค่าจะสร้างค่าใหม่ได้เสมอ แต่คนที่แค่ถือของมีค่าไว้เฉยๆ สุดท้ายก็จะเหลือแค่ของที่มีค่า แต่ตัวเองกลับไม่เหลือคุณค่า